อ๋อมสกาวใจโพสต์ฟาดหลังลุงตู่ประกาศวางมือลั่นต้องสำนึกผิดด้วย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่ลงสมัครสสอย่างอ๋อมสกาวใจพูลสวัสดิ์เมื่อไม่นานมานี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ประกาศวางมือทางการเมืองในวันที่ 11 กรกฎาคม ล่าสุดอ๋อมสกาวใจโพสต์ผ่าน Facebook พร้อมระบุแคปชั่นว่าประกาศวางมือแล้วยังไม่พอนะ แต่ต้องสำนึกผิดและขอรับโทษกับการก่อกรรมที่ทำไว้ด้วย และย้ายบ้านซะ เปลืองงบว่ะจะดีกว่าแค่วางมือท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันจำนวนมาก อาทิ เห็นหน้าละคันทีนเลย ยิ่งตอนพูดบอกอากาศดีฟ้าเปิดยิ่งคัน ขอให้ได้รัฐบาลใหม่ตรวจสอบย้อนหลังเอาให้หนักๆ บ้านหลวงมาจากสิทธิ์ที่เป็นผบ.ทบ.ที่ผบ.คนอื่นๆไม่เคยได้ใช้ ตามนั้นค่ะแม่เห็นด้วย 1,000% ค่ะ เป็นต้น